สวัสดีครับอยู่กับผม เอ็ม excavator นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พาท่านผู้ชมนะครับมารับชม Cat สามสองศูนย์ gc นะครับ Cat สามศูนย์ Next Gen นี่เป็นไงล่ะ เฮ้ย ต่อกันที่ ep สองนะครับ กับแดดเปรี้ยงๆ ตัวนี้บุ้งกีหนึ่งจุดหนึ่งคิวนะครับ ทำถนนงานขยายถนนนะครับสี่เลนนะฮะ ตัวนี้ไม่ใช่ New Logo นะครับตัวนี้เป็นตัวโลโก้เก่านะฮะ อยู่กับไอ้หนุ่มมักกัน Cat สามสองศูนย์ gc เดี๋ยวขออนุญาต หาที่ทางในการยืนก่อนนะครับเพราะว่าที่ทางค่อนข้างที่จะแคบนะ เดี๋ยว เดี๋ยวฝั่งนี้มันย้อนแสงนะครับเดี๋ยวเราจะไปอีกฝั่งหนึ่งนะ กลับมาอีกฝั่งนะสเปคคร่าวๆคันนี้ก็จะเป็น เครื่องยนต์ก็เป็น Cat สี่สูบนะครับ สี่ สี่จุดหนึ่งเทอร์โบ นะครับ มอไซค์มอไซค์มา ไม่เคยเห็นยูทูบเบอร์บ่เอ่ย ตัวนี้แตกต่างยังไงกับตัว New Logo นะครับเดี๋ยวผมจะ เล่าให้ฟังนะครับเพราะว่า มันก็ไม่มี มีข้อแตกต่างน้อยมากนะครับ อย่างหนึ่งเลยนะครับแผงข้างนะครับ อย่างหนึ่งเลยแผงข้าง สองก็คือสติกเกอร์นะครับเห็นได้ชัดเลยนะฮะ แล้วก็อะไรอ่ะ น่าจะหมดแล้วนะมีสองอย่างนะครับที่ไม่เหมือนกันแล้วก็ระบบภายในอีกนิดหน่อย นะครับ ตัวนี้ตัว Cat นะครับจะไม่มีตัวปั๊มตัวดูดน้ำมันแบบออโต้นะครับแต่อย่างอื่นก็มีให้ครบนะครับอย่างเช่นเบาะ เบาะนั่งแบบ ถุงลม แล้วก็ แล้วก็อะไรอีกวะ อัน จอแบบสัมผัสนะครับ ใบแท็กแปดสิบเซน roller แปดลูก carrier สองลูกนะครับ ถังน้ำมันก็จะเป็นแบบ อันนี้เลยนะครับเนี่ยเป็นชั้นยืนขึ้นไปเลยนะ เฮ้ยกัด ถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปถ่ายรูป ตัวนี้เป็น กระจกแบบใหญ่เลยนะครับ ในการมองเห็นที่ดีนะครับ น้ำหนักก็ยี่สิบเอ็ดตันนะครับ เครื่องยนต์ก็สี่สูบ common rail เอ้ยไม่ใช่ common rail ดิเทอร์โบ หรือ common rail เทอร์โบวะ ไม่ทราบเหมือนกันครับ กล้องหลังฝังในตูดนะ มึงไปถ่ายหยังหลังกู ใบแท็กแปดสิบ ผมค่อนข้างที่จะชอบนะครับตัวรุ่นนี้ เพราะว่า ตูดมันใหญ่นะครับแล้วก็ฝากระโปรงมัน มันเรียบ มีห้าฟัน เล่นเล่น เล่นป้ายแล้วครับ ตอนนี้น่าจะ หลายหมื่นชั่วโมงแล้ว เอ้าแม่งมองหน้ากูเฉยเลย มองหน้ากูเลย บ่เคยเห็นยูทูบเบอร์ติตา จะบ่เคยเห็นบ่ โอ้ยเลือดเลยครับพี่น้อง ไอ้กัดเลือดเลยว่ะ หลังจากที่เราดูรถใหม่ๆไปแล้วนะครับเราก็มาดูรถเก่ากันบ้าง ซึ่งแคทเนี่ยแถวนี้นะครับจะหาดูได้ยากมาก หาดูได้ยากจริงๆนะครับ แถวนี้นี่ ฝากติดตาม TikTok เอ็ม excavator ด้วยนะครับ โอ้ล่มมาแล้วครับ ร้อนจน เอาละครับอุ้มปลายแล้ว ตัวนี้จะเป็นพัดลมแบบเป่าย้อนกลับได้ด้วยนะฮะ เป็นพัดลมไฟฟ้านะครับเป่าย้อนกลับได้ แต่เสียดายอย่างครับไม่มีปั๊มดูดน้ำมัน แบบออโต้นะฮะ เสียดายอย่างหนึ่ง แล้วก็ ตัวนี้มีอยู่สองโหมดหรือสามสองโหมดนะครับมีโหมด E แล้วก็โหมดเอ้ยโหมดอะไรวะโหมด มีอยู่สองโหมดนะครับน่าจะมีอยู่สองโหมด เคยดูช่อง Boy Excavator อยู่นะฮะ มากับคนเดิม กัด Excavator แต่เขาผันตัวแล้วครับไปทำคลิปบรรลัยบรรลัย เหลือแต่เรานะครับ ที่ยังดำเนินการ ทำคลิปแบบ รถแมคโครนะครับ บรรทุกสัมภาระอะไรมาบ้างครับเนี่ย เครื่องก็
ไอ้ยี่ลูกจอย
แค่ สี่สี่เจ็ดจุดหนึ่งเทอร์โบ <laughs> อายทำไมเรามา อันนี้เลย ไม่ได้ไปฆ่าใครสักหน่อยนี่ อายแต่ตอนนี้แหละพอตอนได้เงินละมึงเอ้ยมึงไม่อายแน่นอนอ่ะ พอได้เงินจาก YouTube มึงจะไม่รู้จักความอายเลยกัน เฮ้ยยู อย่าเพิ่งมาบังสิรถ ไม่ ไม่เห็นนี่ยูทูบเบอร์ชื่อดังกำลังทำคลิปอยู่เนี่ย ขอบคุณทีมงานชูโชคทรีซับด้วยนะ ไหนกัดเนี่ยนี่ นี่คนขับหล่อซะด้วยครับ
แกลุงเดฟ
เออ
เรียกเป็นลุงเลยก็ได้
ก็ประมาณนี้ เมื่อกี้ก็ห้าฟัน
ทำไมดูอย่างนี้เหมือนสัตว์ปีศาจวะ
ก็ฟันปีศาจนั่นแหละ แต่มันกุดไง เอ็งดูหลังหลังฟันดีๆว่ะมันจะมีช่องเข้าไป ทำถนนครับงานงานทำถนนนะครับที่หน้าบ้านจบกเกรงนะครับ ตำบลโคกตูมอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ เราถ่ายอยู่แต่โซนนี้แหละครับ ไอ้เหี้ยกูตกใจหมดไอ้เหี้ยแม่ เย็ดบีบแตรใส่กูอีกเย็ด อ้าวบีบแตรซะด้วย
ไม่
เออ ยูทูบเบอร์ชื่อดังกำลังถ่ายคลิป คลิปช่องผมก็จะเป็นแนวนี้แหละฮะ เอาละครับเรามาทวนสเปคคร่าวๆของเจ้าคันนี้นะครับ สเปคคันนี้น้ำหนัก ยี่สิบ ตันนะครับ น้ำหนักปฏิบัติการ ยี่สิบ ตัน ยี่สิบเอ็ด ตันนะครับ ใบแท็ก แปดสิบ roller แปด ลูก carrier อีก สอง ลูก
ถอยหลังอีกนิดหนึ่งนะชนกันเลย
ระวังดากชนลูกพี่ บุ้งกีนะครับ ศูนย์ จุด เอ้ย ไม่ใช่ศูนย์ดิ หนึ่งจุดหนึ่ง คิว
ไม่เกิด
เครื่องยนต์ เครื่องยนต์ Cat สี่เจ็ดจุดหนึ่ง เทอร์โบ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด แรงม้า
หนึ่งสูบ
สี่สูบ ไม่ไหวเลย สี่สูบ น่าจะคอมันเร็วเทอร์โบนะครับ แล้วก็
ท่าน กูจะเสียวเหลือเกิน
จอเนี่ยนะครับ เป็นจอสัมผัสนะครับ เป็นจอแบบสัมผัสกดได้เหมือนโทรศัพท์เลยนะ แล้วก็ กล้องมองหลัง แล้วก็ เชื่อมนอกเชื่อมในแต่ไม่เสริมแผ่นเหล็ก นะครับ เอาละครับสำหรับสเปคคร่าวๆก็มีอยู่แค่นี้นะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ